เก่าหักสองเฮาอย่าให้พี่มั่งให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิม
สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรพี่น้องจ้า มื้อนี้ผมอยู่อำเภอภูเรือครับพี่น้องโหบรรยากาศดีสุดยอดนะฮะ นี่ ครับนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ภูเรือให้วิวรีสอร์ทครับ นี่วันนี้จานพิเศษพามาเที่ยว เมื่อคืนนี่อากาศหนาวครับ องศาหนาสีประมาณ เมื่อคืนเท่าไหร่เอาความหนาวกี่
โอ้เมื่อคืนนี่หนาวเลยล่ะครับ
กี่องศา
อ๋อกะสิประมาณจัก
ยี่สิบเอ็ดได้บ่
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดได้บ่
น่าสิประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่า
จีโน่จีโน่จีโน่ไม่เอาลูกอ่าเดี๋ยวไม่เอา
เอามาสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับก่อน
โอ้ลืมลืมพิธีกรอยู่พี่บัดเด้อะ
เออ เออ
อ่าแนะนำเดี๋ยวตอนเช้า
สวัสดีครับสิลูกทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ภูเรือนะคะ
อยู่ภูเรือใช่ไหมลูก
ดูวิวครับ
ดูวิวนะครับอ่าพิธีกรสั่งต้องเราก็ต้องแพนไปนะฮะ อ่าทีนี้พาพาพาท่านผู้ชมไปดูนึ่งผักเด้อ เอออย่าจับนะลูกมันร้อนนะ อยู่ยืนอยู่ห่างๆนะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้พี่น้อง เพิ่นเอาผักมาให้ ผักสางว่าซั่น บ่ฮู้ว่าออกถูกบ่นะครับบ่ฮู้ว่าเว้าถูกบ่เด้อสำเนียงนะครับสำเนียง ทางนี้เพิ่นเว้าเลยเนาะพี่น้องภูเรือเพิ่นว่าผักสางคันจำบ่ผิดเนาะเอาลองเบิ่งครับบ่เคยกิน
ลุงไฟเชิญไปดูหมาเร็ว
เออไปดูหมานะครับนี่ บรรยากาศดีไหม หมาชื่ออะไรลูก
ไปว่ากับปูก้า
เหรอลูก
นั่นคือปูก้า
เหรอ
หายไปไหน
อ๋อใช่ใช่
หนูจะพาไป
เขามาหากินเขาเขาเขาผู้
เขาคู่เขาคู่
นะครับเขาผู้เช้านี้อากาศดีครับ
ลุงไฟครับ
มีหมอลำให้ฟังด้วยนะครับ
ลุงไฟครับ
บรรยากาศ
นะฮะ
ลุงไฟครับหนูจะพาทุกคนไปดูห้อง
ครับผม
พาทุกคนไปดูพาทุกคนไปดูวิวละหลานกันนะ
เออ เดี๋ยวลูก โอ้หนึ่งมือน้อย
ในมืออื่นน้อยหนึ่งผัก
โอ้ตาลูก
ที่แฟนแฟนแฟนที่เอามาให้นั่นเลย
เออ เดี๋ยวจะไปเอาดอกแค่อยู่นี่เนาะนะเอามาลองนาเคยกินบ่
เอาแค่ใส่ให้บอกเขาเขา
อ่าแค่ฝรั่ง
เขาเขาน่ะบอก
แม่นเป็นตะปูกดิ
ไปเอาที่ล่ะ
ปะ
ไปไปให้ก่อนเอาไป
<laughs> บ่มีแนวเห็ด
มึงไม่น่าเฮ็ดอ่ะ
บ่มีคอนเทนต์
ไป
ไปสั่น เออเอา
โอ้ยพายพินว่ามัน
ฮะ ว้ายอยากให้ตอนมาเทียบเสียงนังวะ
ยังว่า
สุดยอดเลยเต้เฮา
อืม
เอาดอก
อุ้ยโคตรหลายอยู่ตัวนี้ไหม
ฟิวดอกแค่ละนะ ดอกตูมกระแซบเอาดอกตูมน้ำมันพุ่นดอกบาน เอายังละมาเอาวันเนี่ย
ถุงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาถุงก่อน เอ้ยผ่าเข้ามาแล้วเนาะ
ว่าอัน แนวสีซอยนั่นไหม
กวางรถ
เออเออกองได้
อืมมันไม่ยากหรอกนะ
เอ็นปักซ้ำได้นี่วะ
<laughs>
ปักซ้ำได้ไหม
จีโน่มานี่จีโน่ไม่ต้องรีบหาพ่อ
ไปพุ่นลูกไปยางนำทางเลย
จีโน่มาหาพ่อ
อืม
ดอกซากุระประเทศไทย
แค่แค่พาดัง อ่ะผมน้องสิดึงไม่ให้
มันเบียดฮะมันจะหัก
เอออ่ะอ๋อผมดึงไม่ให้น่าเก็บเลย้
โอ ย ดอกซากุระ
ดอกงามดีล่ะ
ดอกซากุระประเทศไทยพี่น้องเลย
โอ้ยก็คือดอกแค่หันลานนี่ มันหันน้อยเนาะ
แม่นครับ
มันมีหลายสีเด้ในที่เขาเจ้าขายเพจ
สีม่วงสี
มึงดู หรือหรือหรือแล้วแต่อายุมันบ่หรือมันเป็นคนละพันธุ์
มันพันธุ์เดียวกันแต่มันคนละสีมันหลายสีครับ
แล้วแต่อายุแก่บ่จังไดอ่าศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดฮู้บอกในเด้อ
ครับ
โอ้ยเสียไปซ้ำ
ที่
อืมซุปนี่บานเด้อบาน อ๋อเอาเห็นข้างทางหลายๆเนาะ ซุปเหนียวได้บ่เนาะบาน ตาความหวานดอกตูมมาแล้วเนาะ
ครับ
เอออันนี้อันนี้บานเว้ย
กินน้ำปน
อันนี้อาจจะบ่ดีพอผมว่า เออมันแก่แล้ว
โอ้มันมันอันนี้มัน
บานแล้ว
บานบานแล้ว
หรือสีร่องสองแบบ
ทดสอบ
ทดสอบเนาะ โอ้มันฟิวดอกแค่มันบานแล้วร่วง
โอ้ยมันมันมันบานแล้วมันบานแล้ว
พูดน่ะ ตูมอ่ะ พี่โน่ครับ เคยกินไหม
โอ้ยมันบานหมดแล้วครับ
อะไรกบานบ่
บานหมดแล้ว
เอาพ่อได้ซิม
กิน
เอาไปลองมันซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาลองลองเบิ่ง
ไม่กินอ่ะ
กินไหม
ไม่กิน
ไม่กิน
โอ้ใส่ชุดเหมือนนักเรียนพละเลยเนี่ย ไม่ใช่นักเรียนพละนะภาระ <laughs> นักเรียนพละบ่ลูก <laughs> จะบอกเงา อ่านี่เราไปหนึ่งลองเบิ่ง ที่ดอกแค่ละล่ะ
มันกินได้เห็นบ่
หวานรสชาติเดียวกัน
กินได้
โอ้เอาคือเอาหน่อยที่
อืม
มันเบิดอันนั้นมันมัน
มันบานมาสั่น
บานบ่
มันบาน
เอาบานหนึ่งมาได้ติ
เอา
โอ้ยคือผู้น้อย
จานพิเศษมาแล้วครับเตี้ยๆกับว่าย่อมนี่ครับ
บ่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 ยอมเลย เอาไปอีก
มันเหนือคนคนไฟสูง
คนไฟสูงเลยนี่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาลองเขา
จิโน่เก็บไหมล่ะลูก
สิลองชิมว่าดอก
เอาจิโน่จับ
บานกับบ่บาน
ตรงนี้เอาใส่เอาใส่ให้ตะกอน
สวยไหมลูก สวยไหมเธอ
เอาให้ตะกอนนะ
ตะกอน
ตะกอนอ๋อ
โอ้ โอ้เก่งจังเลย
โอ้ยเป็นพ่อใหญ่เขาเขาบอกยังกะจี เฮ็ดน้ำร้านแล้ว
อ๋อเสียตัวบ่เสียก็จีเขาก็จีให้อีกเนาะ
หายอีกยากอีก
พ่อเอาให้หนูหน่อย
โอ
ไหนเนี่ย้พ่อพาเก็บ
โอ้ล่วงแล้ว
โอ้มันบานอีหลีตอนน่ะก่อน
บานมันล่วง
มันโลนเบิดเลย
มันโลนมันโลนมันหลวงมัน
มันโรยมันโรย
นะพอละเนี่ย
เอาละ พอบ่เคยกินเอาไปลองมึง
เอาเนี่ยนี่เอาเนี่ยเอาหนูถืออืม อืมใส่ใส่ให้ตะกอน
เราสิต้มหรือเราสินึ่งลวก
หนึ่งแล้วมันเพิ่นสินึ่งผักอยู่เด้ก็ใส่กันโลดล่ะ
เนี่ยเพิ่นหนึ่งเราไปเทศใส่เลยบ่
ใส่ใส่ใส่นำกันโลดเทื่อเดียว
โอ้ย
พอแล้วลูก
ไป
ไป
สวัสดีค่ะเรามาเก็บมะนาวกัน
เออเก็บมะนาวกัน
โอ้ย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 
ค่อยๆเดิน
โอ้อันนี้มันมันแก่น
ลูกลูกลูกไหนลูกไหนมัน
เอาแม่พูดได้หู
มันมีน้ำ
มันมันมันแข็งลูก
ลูกนี้
นี่ลูกใหญ่ๆลูก
เดี๋ยว มานี่มาทางนี้มาทางนี้
เออ มันแข็งอยู่ลูกมันแข็งอยู่
มันแก่นนะลูก
มันเจียน
โอ้บักนาวบ่มีน้ำเลยอือ
โอ้ น่าเลี้ยงอะ
คน มันแข็ง
มันบ่ตรง
มันแข็งมันแข็ง
มันเพิ่นเลี้ยงปลาดุกบ่นี่
โอ้ยปลาลูก
อ่านเบ็ดมา
ปลาก็ไม่เอา
อืม
อันไหนมันอ่อนมันมีน้ำ
ในด้วยไงนะนั่นล่ะ
โอเคไม่ต้องหา
นี่ยังไง
เอาหน่วยใหญ่ไว้ก่อนแล้ว
เอาหน่วยใหญ่ไว้ก่อนแล้ว
หนูเห็นลูกใหญ่แล้ว
แต่มันจะสิได้ความหอมด้วยล่ะ
แม่นครับ
แม่นบ่
นี่นี่น่ะ เนี่ย คือบ่น่ะ นั่นล่ะ
ลูกไหนมันมี
คือบ่มีน้ำ
มันบ่มีหน่วยใหญ่เนาะ
น้ำ เด็ดเอาเลยเหรอครับ
เด็ดเราเลยแล้วเนาะ
ครับครับเด็ดเอาเลยพี่โน่ถือไหม
อันนี้
โอ้ยลุงเต๋าเลี้ยงหรอยด้วยตอนนี้
มันอ่อนอ่อนอ่อน
เลี้ยงหอยด้วยเหรอ
อ่อน มันอ่อนไม่ได้
ลุงเต๋าเลี้ยงปลาดุกเหรอ
แม่นครับ
โอ้มันอ่อนไปเด็ด มันไม่มีน้ำ
วันน่ะปักกันจองกิโน่เลย
กบหรือชี้ข้างค่าก็ไม่รู้
ไปไปเบิ่งลูกออดไปกับพ่อไป ไปลูกไป
ดำปื้อๆแล้วน่าจะชี้ข้างเนาะ
อ๋อมกหัวขี่กันขากไป
ไม่อ่ะ
โอ้ยมาเดือมาเดือ
ไม่หนูจะกลับแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้
หนูจะกลับได้ไงเดี๋ยวกลับแล้วนี่
มาฝั่งนี้ลูก
ถึงนี่ก็กลับแล้ว จมแล้ว
ซึมบ่
หนูจะกลับแล้ว
เป็นน้ำซับมาบ่ เป็นน้ำไหลตลอด
ว่าขีนขาก
บอกเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดอันนั้น
หัวขี่กันขากป๊าด
โอ้ปลาละ ปลาตัวใหญ่
ปลาใหญ่บ่
เอ็น ก็ปั๊มน้ำมาใส่บ่นี่
น้ำพุว่าหรือจังไหน เอาครับเก็บมาแล้วนะครับดอกแค่ แค่ฝรั่งนะครับมึงให้กันเลยไม่เละผัก
โอ้หอมตัว
หื
หอม
ผักสาง
หอมคือดอกไม้
โอ้นี่บ่
ครับ
เออ กินมันหอมดี
ครับ
เนี่ยสมุนไพรล้วนๆนะจ๊ะ ตัวน่ะมดติมดมดแม่มนี่เอามันออกเนี่ยนะ
เอาไม่เอาเอาเนี่ย
เนี่ยตัวมันเออ อ่า
ก็ดอกแค่เฮาดีๆนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวแค่ฝรั่ง โอ้กระแสตัวนั้น สายสมุนไพรเอา สุดยอดครับ เอา เมนูผัก ไปมาลองซิมมึง
เอาเทใส่ถาดไหม
<laughs> นะ
เอาไทยใส่เทใส่ถาด
เออ ผักสาบผัก สางดอกแค่น้อย เอาละ มาครับท่านผู้ชม
กินแล้วหอม
ชิมเบิ่งแต่ละผักดูเป็นไง
มีมีหลายอัน
อืม เออ
ไม่เว้นหนูไม่ใช่ตัวยาวหนูไม่ใช่ตัวยาว
อันนี้ซุกไปเนี่ย
ได้แล้ว โอ้ สมุนไพรล้วนๆ
มี สารพัดหลักผักเลยตัวนี้
เอาลองเบิ่งดูผักสามเป็นได ลองดูนะ
เอาดูนะ ส้มเสียว
บ่เคยกินนะ นี่บ่ผักสาม
แม่น
เออ
ส้มเสียวไปไสคือบ่ใส่นำกัน
มันมัน
ผักส้มเสียวบ่ใส่ใส่ติ
ออกมันมันติดขมนิดนิด
เอาเอาเอาวางไว้
เบิ่งชิมดอกแคหน่อย
นะทดสอบทดสอบ
เอานะ โอ้ดอกแคหน่อยแซ่บ
แม่นบ่
มันหอมคือกินดอกไม้นี่
หวาน เอาลองเบิ่ง อันนี้ออกขมนิดนึงบ่ขมมัน แต่ความหวานตัวนี้ หวานก็ดอกแคไง
อืมออกออกมีกลิ่นขม
แม่น เอาล่ะมึงแคฝรั่งหน่อย ได้หวานบ่
โอ้หวาน
<laughs> แซ่บ <laughs> จะปลูกอยู่ได้นี่แหม
หวานหอมคือกินดอกไม้นี่ละ
ว่าสิตัดไปซ้ำอยู่เพื่อนเอาไปปลูกเนี่ยเอาไปซ้ำไปให้เนี่ยแค่หวาน
แค่ แค่ฝรั่ง
ก็มึง
คือหิวไวแท้คือบ่ปล่อยหมู่
มันประดับได้พร้อมไหมครับ
กินผัก
ชิมมึง
อันนี้แค่บ่เนี่ย
เออแค่ฝรั่ง
แคฝรั่ง
มันประดับได้ด้วยไงเพื่อน
กลิ่นหอมๆเนี่ยเหรอลุงไฟ
เอ้ยมันคือหวานว่ะ
หวานแซ่บ
เออ
ไม่ใช่ฝ่ายว่าเป็นหน่วยกล้าตายว่าท่าน
แคฝรั่งใช่ไหมเขาซื้อต้นมันไปปลูกหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ ใช่มันมีมันมีหลากสีนำ
มันมีเม็ดบ่
มันมีใน TikTok เต็มอยู่เดี๋ยวเราสิกดให้เบิ่ง
ต้นมันน่ะ ต้นมันบ่
แม่นเขาก็สิส่งแบบว่าเขาบอดมานะ
อืมเขาซื้อไปขายเขาซื้อไปปลูกไว้
ฝรั่ง
ซื้อไปปลูกเนี่ยเพื่อนกินเป็นผักกับแจ่ว
สวนเขาเนาะ อืมแซ่บว่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บยาย
ตังค์ในกระเป๋าจกตังค์ให้สี่ร้อย
อ่ะลองเบิ่งนาดา
พันหนึ่ง
น่าเนี่ยดามึงแซ่บด้วยล่ะ
อืม
เออมันแปลกว่ะ เนาะ
หวานเนาะ
เฮ้ยแกงส้มก็สิแซ่บแท้
เออเนาะ
แกงส้ม
แม่นเออ
แซ่บไปดิ
อ่าแซ่บพี่น้องขอบคุณมากครับ
จ้ามีผักแปลกๆเราต้องเอาไปปลูกที่บ้านเรา
จ้า
เอาไปสวนเนาะ
ไปสวน
เขาไปซื้อต้นมันไปปลูกไปเขามีขายบ่
น่าจะมีว่ะ